สวัสดีครับผม TickSerMan ครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบ ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเจ้าบล็อกไร้สาย Osuka ตัวเนี้ย มันจะขันน็อตล้อ ทั้ง 4 ตัวนี้ออกไหมแต่ผมจะขันให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่า น็อตล้อทั้ง 4 ตัวเนี่ย ผมได้ขัน กับ ผมได้ใช้เจ้าประแจ torque ตัวเนี้ย ขันไปแล้ว140 นิวตันทุกตัวนะครับย้ำว่าทุกตัว140 นิวตัน จะเพี้ยนมากเพี้ยนน้อยก็ขึ้นอยู่กับประแจ torque ตัวนี้นะครับ ผมขันไปแล้วเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ล้อรถเก๋ง ตามคู่มือที่ผมได้อ่านมา ตัวเนี้ยคันเนี้ย Toyota Yaris เนี่ย น็อตล้อแต่ละตัวทุกล้อ จะขันไว้ตึงแค่108ถึง110 นิวตันเท่านั้นถ้าเป็นรถกระบะก็ไม่เกิน120แต่ผมอัดเข้าไป140 นิวตัน เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าแรงบิด420เนี่ย มันจะออกไหมแต่จริงๆผมทดสอบแล้ว มันมีล้ออีกฝั่งหนึ่งที่ ตอนที่ไปเข้าอู่ เขาน่าจะเอาบล็อกลมอัดมาปรากฏว่าเจ้าตัวนี้ไม่ออก นะครับลองขันดูไม่ออกสักตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นก็เท่ากับว่า แรงบิด420เนี่ยไม่จริง ประเด็นที่2ก็คือเขาอาจจะยิงบล็อกลมมาให้แน่นกว่าเกินกว่าที่เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีความสามารถ ขันออกได้นะครับแต่เรามาดูกันว่าเนี่ย140 นิวตันเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมอัดไปนะครับ เรามาจะมาดูทีเดียวตอนขันออกแล้วกันผมเอาน็อตตัวนี้แล้วกันนะ140 นิวตันนะครับจะออกไหม จะใช้เวลากี่วิก็ให้เพื่อนๆทุกคนนับในใจดูแล้วกันนะครับเอาเริ่มกันเลย1 2เดี๋ยวดูก่อนว่ามันออกหรือเปล่า ถูกทาง1 2 3ออกครับ140 นิวตันเมตร แต่ในการใช้งานถ้าแบบจริงจังอะผมว่า ควรซื้อลูกบล็อกใหม่นะครับ ทั้ง ตัวผมเองด้วยแหละไม่ใช่ว่าจะบอกแค่เพื่อนๆอย่างเดียว การซื้อลูกบล็อกเนี่ยที่ให้มันเหมาะ กับงานที่เอามาใช้กับบล็อกกระแทกบล็อกลมหรือว่า บล็อกไฟฟ้าเนี่ยที่มันต้องกระแทกนะครับดูตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าโครมวาเนเดียมใช่ไหม ถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราจะซื้อแบบไหนเราก็ซื้อแบบที่มันเป็นโครมโมลิบดีนัม หรือว่า CRMO ตัวนี้ถ้าเป็นตัวย่อมันจะเป็น CRV นะครับ CRV เราต้องไปซื้อที่มันเป็น CRMO มันจะมีความแข็งแรงกว่าความเหนียวกว่าถ้าเราเอา แบบนี้มาใช้งานถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันจะเกิดความเสียหาย พวกมุมพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะสึกหรออย่างรวดเร็ว แล้วก็ไอตัว สวมตรงเนี้ย ซ็อกเก็ตตรงเนี้ย เห็นไหม ไม่ กล้องไม่ค่อยโฟกัส มันจะเริ่มมีรอย คือมันจะหลวมแล้วอะ ใช้ไม่กี่ครั้งมันก็เริ่มหลวมแล้วตรงนี้ นะครับ Osuka ปรากฏว่าไขออกนะครับ 140 นิวตัน เหมาะสำหรับที่จะมีติดรถไว้สักตัวหนึ่งครับ เผื่อกรณีฉุกเฉิน แต่ว่า มันก็มีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่าถ้าน็อตล้อเราเนี่ยไปโดน เขาขันมาอัดมาเกินความสามารถของมัน มันก็จะไม่สามารถคลายออกได้นะครับ แต่ถ้าขันตามคู่มือหรือว่าเกินคู่มือไปนิดๆหน่อยๆ อย่างรถเก๋งถ้าเกิดว่าอัดไปสัก 110 120 รถกระบะอัดไป 130 140 เนี่ยออกแน่นอน ก่อนหน้านี้ผมลองดูอัดเขาผมใช้ด้ามปอนตัวเนี้ยขันน็อตเข้าไป 190 นิวตัน ตัวนี้ก็ขันออกได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ไม่ถึง 3 วิ 190 นิวตัน เอาว่าถึงแม้ว่าค่า ที่เขา calibrate มาเนี่ยมันอาจจะ มีเพี้ยนอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ ในการใช้งานตัวเนี้ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้ สามารถขันออกได้ และถ้าเกิดว่ารถคันนั้นๆเนี่ยเราขันน็อตตามสเปคโรงงานแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเนี่ย มัน ตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ดูจนจบครับผม